อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรับซื้อนั้นครูโด่งไม่ได้รับซื้อมาเพื่อจำหน่ายขายต่อนะครับหลักๆแล้ว เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งก็จะมาการประกาศรับซื้อ เหรียญกษาปณ์นะครับปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง บอกได้เลยนะครับว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยมีออกมาเยอะนะครับแต่ว่าเพื่อนๆพี่น้องๆหลายท่านที่ไม่ได้อยู่ในวงการของนักสะสม อาจจะไม่ทราบนะครับครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญนี้ถ้าใครมีนะครับ แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทได้แน่นอน แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้มีความพิเศษอยู่ในเหรียญแล้วออกมาเยอะด้วยแต่ว่าการจำหน่ายออกมาค่อนข้างน้อยนะครับเท่าที่ครูโด่งเห็นค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาแล้วก็มูลค่าสูงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโด่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับจำนวนการผลิตนะครับสองร้อยกว่าล้านเหรียญ สองร้อยกว่าล้านเหรียญนี่ไม่ใช่น้อยนะครับสองร้อยกว่าล้านเหรียญแต่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยเวลา มีเหรียญพวกนี้พอจำนวนการผลิตเยอะอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับเดี๋ยววันนี้ครูโด่งถ้าเกิดใครมีก็สามารถ ส่งรูปภาพโดยเฉพาะวิดีโอนะครับมาจำหน่ายให้กับครูโด่งได้นะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่สิบสอง นี่นะครับ สี่สิบสอง ไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่หยิบเหรียญขึ้นมานะครับปี สี่สิบสอง นะครับแล้วสังเกตดูให้ดีสังเกตแบบนี้นะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมไม่ให้เพื่อนๆน้องๆเสียเวลาเลยปี สี่สิบสอง ก็เยอะนะครับ เหรียญ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยพระเศียรตรงแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเยอะนะครับเยอะมากๆเลยแต่ว่าในกลุ่มที่สังเกตนะครับ จะมีคนเอาออกมาจำหน่ายเนี่ยค่อนข้างน้อยก็เนื่อง ไม่แน่ใจอาจจะเป็นการว่าไม่ค่อยมีใครสังเกตนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานไม่เหมือนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ถ้าปีห้าหกเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ ติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า นะครับซึ่งเป็นไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับจะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้มากที่สุดนะครับเนื่องจากว่า วันหนึ่งมีเพื่อนๆส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอเข้ามาให้ครูโด่งประเมินหรือว่าบางครั้งนำมาจำหน่ายมีทั้งเหรียญที่เราต้องการแล้วก็เหรียญที่เราไม่ได้ต้องการ ก็นำมาเสนอนะครับเพียงแต่ว่าเราก็พยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้ครบทุกช็อตครบทุกคนนะครับ เป็นประโยชน์นะครับลองลองดูถ้าเกิดใครมีปีสี่สองแบบนี้นะครับหมุนดูแล้วจับแบบนี้ ไม่ว่าปีสี่สองนะทุกปีครับแบบนี้มีราคาสูงแน่นอนนี่ครับผมแต่ถ้าเกิดปีสี่สองแบบนี้ก็ส่งมาที่ครูโด่งได้นะครับเพราะว่าเราก็ยังรับอยู่ นี่นะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับช่วงนี้ หน้าหนาวแล้วอากาศหนาวเข้ามายังไงก็รักษาความอบอุ่นร่างกายนะครับดูแลตัวเราเองเพื่อที่เราจะได้แข็งแรงและเราจะได้มีกำลังไปดูคนดูแลคนที่เรารักสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.